แปะซะ
แปะ
ปลาช่อน
ซะปลาช่อน
อืม
น้ำซุปเป็นอย่างน้ำซุปอะไร
น้ำ เหมือนคล้ายๆแกงส้มแหละแกงส้ม
อ๋อเป็นกับน้ำแกงส้มที่ซักสี <laughs> มูสมูส <laughs> โอ้
ชีส
โอ้ฮักเยอรมันฮักซัน
Warte.
So, gute Schatzi. Und? Ich habe gesagt, extra Pommes muss warm machen.
Kalt,
Liebe. Kalt.
kalt, ja logisch.
Schon?
อืมเอามาอุ่นในหม้อแกง
อืม
เราโอ้ยกำลังร้อนเลย
ยำตะไคร้กุ้งสด
ยังไม่ได้กินเลย
อิ่มแล้วค่อยมาถึงเด้อพันนาบุรี
Diese, diese ist sicher gut. Ich kenne, ich kenne ja, ich kenne ja das.
เดี๋ยวลองกินมึง
Scharf.
มา
Hä?
พริก
กับน้อง
เผ็ดนิดนึงลองกินมึง